ตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ Distribution Warehouse ของ SE-ED นะครับ นี่ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง แปด กันยายน เปิดขายทุกวัน ก็จะมีงานอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้มีงาน มีบูธผมก็จะบอกนะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อค่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะฮะแล้วก็นี่เป็นโปรโมชั่นเขา อ่าตอนนี้มีน้ำให้กินด้วยนะแล้วตอนนี้ อย่างที่เห็นครับ ใจเบลอเธอเลย อยากให้มากันจังเลย มาเยอะๆ หนังสือลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นตรงนู้น ไม่รู้เห็นหรือเปล่านู่นตรงนู้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียบเลย เราอยากได้มั่งจัง เดี๋ยวจะไปเดินดูแล้วครับว่ามีอะไรบ้าง นะ ตรงนี้อยู่ศูนย์ warehouse นะครับของ SE-ED กมยี่สิบเอ็ด นะครับ ถนนบางนาตราดนะ ไป